ตื่นขึ้นมาเช้านี้เจอคุณแม่กำลังเปลี่ยนถังแก๊สพอดีเลยค่ะ อีกหนึ่งธุรกิจเล็กๆของครอบครัวเราก็คือการขายแก๊สส่งแก๊สนี่แหละค่ะ ทั้งหมู่บ้านก็มีแม่กล้วยนี่แหละค่ะส่งอยู่เจ้าเดียว เวลาที่มีลูกค้ามาสั่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องชายคนเล็กนี่แหละค่ะที่เอาไปส่ง ลูกค้าเนี่ยก็เริ่มขยายออกไปหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วนะคะ จนบางทีส่งไม่ทันกันเลยทีเดียว วันนี้อากาศดีดีกล้วยกับอาลีฟก็เลยจะพากันออกไปหาเลาะอีกแล้วล่ะค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารเช้าของอาลีฟนะคะ มีขนมปังเซเว่น แล้วก็เนสเล่ ไมโลโกโก้ครันช์ก่อนที่เราจะออกจากบ้าน กล้วยรู้สึกว่าลมยางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันอ่อนมาก กล้วยก็เลยให้น้องชายคนเล็กเติมลมยางให้สักหน่อย ถ้าเป็นเรื่องรถมอเตอร์ไซค์น้องชายกล้วยเนี่ยรู้หมดเลยนะคะ แล้วก็ซ่อมเป็นด้วย พอน้องเรียนมา เครื่องมือก็เลยครบเลยค่ะ พอน้องรับปะลมยางด้วย หลังจากที่ยานพาหนะของเราพร้อมแล้ว เราก็รีบพุ่งตัวออกจากบ้านกันเลยค่ะ เว้าแล้วก็ไป ไปให้สุดแล้วหยุดที่เซเว่น เพราะจุดหมายของเราอยู่ที่นี่ วันนี้กล้วยจะแวะไปดูน้องสาวกับน้องชายที่ลานขายอ้อยค่ะ ก่อนเข้าไปกล้วยก็ถามน้องๆว่าจะเอาอะไรไหม น้องสาวบอกว่าไม่เอา แต่น้องชายจะเอาน้ำเก๊กฮวย กล้วยกับอาลีฟก็กาแฟเหมือนเดิม วันนี้กล้วยอยากจะลองกาแฟเซเว่นบ้างว่าจะเป็นยังไง พอซื้อของเสร็จแล้วเราก็รีบออกเดินทางไปหาน้องๆกันเลยค่ะ นี่ไงถึงแล้ว จุดขนถ่ายอ้อยโนนหวาย พอมาถึงก็ดันจอดผิดที่อีก ไม่รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหน ลานมันกว้างมาก น้องๆก็เลยตะโกนเรียก
วู้วู้วู้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จ้า
ในที่สุดก็มาถึงสักที เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาขายอ้อยกันยังไง เริ่มแรกรถที่ขนอ้อยมาก็จะเอามาชั่งน้ำหนักบนพื้นสีฟ้าๆตรงนี้ เพื่อที่จะดูน้ำหนักรวมทั้งหมดของรถแล้วก็อ้อยค่ะ นี่ไงน้องสาวกำลังทำงานอยู่เลย เห็นไหมคะ คนที่เอามาขายก็จะตัดใส่รถกระบะ แล้วก็ขนมาขายเองแบบนี้ มันจะได้ราคาดีกว่าขายให้นายหน้าเจ้าใหญ่ๆค่ะ พ่อกับแม่ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ จำได้ไหมคะ ที่อาลีฟเคยไปช่วยพ่อกับแม่แบกอ้อย ถ้าใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้นะคะกล้วยก็เลยพาอาลีฟมาศึกษาดูงานไว้ เผื่ออนาคตจะได้มาขายอ้อยแบบนี้ มาดูน้องๆทำงานก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ แต่ดูท่าทางวันนี้น้องๆคงจะยุ่ง เพราะว่าเห็นคนมาขายอ้อยเยอะมากเลยล่ะค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นรถที่ได้นำอ้อยออกไปแล้ว รถแต่ละคันก็จะต้องชั่งน้ำหนักทั้งหมดสองครั้ง เพื่อนำไปหักลบ แล้วเราก็จะได้รู้น้ำหนักอ้อยที่เอามาขายนั่นเองค่ะ นี่ไงชมหน้าน้องชายที่สั่งน้ำเก๊กฮวย น้องใหญ่สุดเลยนะ เป็นหัวหน้าที่นี่ ทั้งน้องสาวแล้วก็น้องชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกล้วยเองล่ะค่ะ น้องสาวเป็นลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ น้องชายเป็นลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ แหม่ลานอ้อยเจ้านี้เขามีแต่พนักงานวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้เจอน้องๆตัวเป็นๆมาตั้งนาน เจอกันก็แต่หน้าเฟซ ก็เลยคิดถึงน้องๆมาก พากันโตกันหมดแล้ว ส่วนกล้วยเนี่ยโตสุด อะไรโตเหรอ ก็ดูเอาแล้วกัน น้ำหนักเนี่ยจะถึงร้อยโลอยู่แล้ว ก็ดูสิ กินอยู่นั่นแหละ ไม่เคยได้หยุดปากเลย ก็ช่วยไม่ได้เนาะ คนมีความสุข มีความสุขก็ต้องกิน หลังจากนั้นกล้วยก็มาทำหน้าที่ลูกที่ดี วันนี้คุณแม่ก็อยากจะย้อมผมปิดหงอก ความจริงผมแม่ก็ไม่ได้หงอกเยอะเท่าไหร่นะคะ ดูสิคะ มองไปผมก็ยังดำๆอยู่เลย แต่ก็อย่างว่านะคะ ผู้หญิงเราความสวยความงามต้องมาที่หนึ่ง คุณแม่กล้วยเนี่ยอายุ ห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ เราห่างกัน ยี่สิบ ปี กล้วยก็ สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก แล้วค่ะ มีแต่คนแซวว่าเราเป็นพี่น้องกัน เพราะหน้าเหมือนกันด้วยแหละ <laughs> ยี่ห้อนี้ก็ทำไม่ยากนะคะหลังจากผมเปียกดีแล้วก็เอาน้ำยามาป้ายใส่ให้ทั่ว แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกแค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ายี่ห้ออะไรก็เม้นไว้นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะไปถามแม่ให้ วันนี้ของมาส่งพอดีเลย กล้วยสั่งเป็นหมวกชาวไร่ชาวสวนเอาไว้นะคะ พอดีว่าพ่อปู่แกอยากจะได้ค่ะ แกจะเอาไปใส่ที่ทะเล ความจริงแกก็ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนี้หรอกนะคะ แต่กล้วยก็เลื่อนดูในแอปส้มแล้วเห็นว่ามันถูกดี กล้วยก็เลยสั่งมาเยอะเลยล่ะค่ะ ดูสิคะ มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้น แล้วกล้วยก็จองสีม่วงแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เป็นทีมกันนะคะที่ทะเล สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ